นี้มาดูความก้าวหน้าในเรื่องของการทดลองการพัฒนาและการใช้วัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ในหลายประเทศทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะสปุตนิกไฟว์ของทางรัสเซียนะครับที่จะเริ่มต้นฉีดให้กับกลุ่มเสี่ยงก่อนนะครับในกลุ่มแรกๆโดยเฉพาะตอนนี้นะครับก็มีประชาชนมาร่วมลงชื่อขอรับวัคซีนแล้วไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คนด้วยกัน ส่วนทางด้านหัวหน้านักวิทยาศาสตร์ขององค์การอนามัยโลกบอกนะครับว่าตอนนี้คาดหวังว่าจะมีวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า จำนวน ห้าร้อย ล้านโดสในการแจกจ่ายให้กับประชาชนประเทศต่างๆผ่านโครงการพันธมิตรในการจัดหาวัคซีนโควิด สิบเก้า เรียกสั้นๆก็คือโควัคในช่วงไตรมาสแรกของปีหน้าได้โดยเป้าหมายก็คือต้องมีวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า อย่างน้อยๆ สองพัน ล้านโดสภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือว่าภายในสิ้นปีหน้าซึ่งน่าจะเพียงพอสำหรับการฉีดให้กับประชากรของประเทศต่างๆที่เป็นสมาชิกในโครงการ โดยตัวเลขนี้น่าจะเพียงพอที่จะหยุดยั้งการระบาดอย่างรุนแรงของเชื้อโควิด สิบเก้า ได้แล้วก็ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ประเทศทั่วโลกเข้าร่วมอยู่ในโครงการโควัคที่ว่านี้ ส่วนในรัสเซียครับก็มีการเริ่มฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า หรือว่าสปุตนิกไฟว์แล้วที่คลินิกในกรุงมอสโกโดยบุคคลที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่จะติดเชื้อมากที่สุดก็ได้เริ่มทยอยเข้ารับวัคซีนเข็มแรกแล้วจากทั้งหมด สอง เข็มในช่วงสุดสัปดาห์นี้โดยทางนายกเทศมนตรีกรุงมอสโกของรัสเซียบอกว่าได้มีการเปิดตัวโครงการฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ครั้งใหญ่ในวันนี้แล้วก็มีบุคลากรทางการแพทย์ครูอาจารย์และเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการด้านสังคมจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้รับวัคซีนเนื่องจากว่ากลุ่มนี้มีความเสี่ยงมากที่สุดขณะเดียวกันก็มีผู้ที่ลงทะเบียนขอรับวัคซีนไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คนแล้วโดยมีบุคคลจำนวน สิบสาม ล้านคนที่ทำงานอยู่ในโรงเรียนผู้ให้บริการด้านสุขภาพและนักสังคมสงเคราะห์จะเป็นกลุ่มแรกๆที่ได้รับวัคซีนก่อนและเมื่อมีวัคซีนมากขึ้นก็จะค่อยเปิดบริการลงทะเบียนออนไลน์สำหรับกลุ่มบุคคลที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ถึง หกสิบ ปีแต่ว่าต้องจองเวลาในการรับวัคซีนตามสถานที่ต่างๆ เจ็ดสิบ แห่งทั่วเมือง ขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียนะครับมีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่เริ่มฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ครั้งใหญ่ให้กับคนรัสเซียได้ตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปแต่ตอนนี้ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าในรัสเซียเองจะมีวัคซีนใช้มากน้อยขนาดไหนเนื่องจากผู้ผลิตคาดว่าการผลิตวัคซีนจะทำได้เพียงแค่ สอง ล้านโดสภายในสิ้นปีนี้ส่วนผู้ที่ฉีดวัคซีนเข็มแรกในวันนี้จะมีการฉีดเข็มที่สองในอีก ยี่สิบเอ็ด วันข้างหน้าโดยที่รัสเซียตอนนี้มีรายงานผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สูงเป็นอันดับ สี่ ของโลกโดยมีผู้ติดเชื้อมากกว่า สองล้านสี่แสนคนผู้เสียชีวิตมากกว่า สี่หมื่นสองพัน คน ส่วนที่สหรัฐครับว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่โจไบเดนคาดหวังว่าในพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ มกราคมปีหน้านี้ที่ The Capitol หรือว่า
Well,
อาคารรัฐสภา
that's not what I understand, but I think it would
การจัดงานในครั้งนี้แม้ว่าจะเป็นพิธีสำคัญนะครับแต่
I understand that may be stimulated.
ว่า จะไม่ได้มีการจัด ให้เป็นงานใหญ่
Do everything in my power as
โดย ประชาชน ทั่วทุกรัฐในสหรัฐ
President of the United States to encourage people
จะได้ชมกิจกรรม นี้ผ่านทางออนไลน์มากกว่าเพราะเชื่อว่า
to do the right
การชมพิธีนี้จะมีคนชมมากกว่าในอดีตที่ผ่านมาและจะไม่ไปเพิ่มความเสี่ยงและทำให้สถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า รุนแรงมากกว่าเดิมหากว่ามีคนไปร่วมพิธีจริงมากกว่าที่มีการคาดการณ์กันไว้นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการลดความเสี่ยงให้คนสามารถรับชมผ่านทางออนไลน์ได้แทนครับ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยล่ะค่ะ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการติดตามรายการสด อย่าลืมนะคะ เพียงแค่เข้าไป Facebook TNN Live ค่ะ และยังมีช่องทางอื่นๆ ที่ทำให้คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้ เพียงแค่กดลิงก์บริเวณใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ